จ้าสวัสดีค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้แม่เถียนมาแก่อ้อยไปขายขึ้นอ้อยเต็มแล้วรถติดแม่จ้ากำลังเอารถมาดึงพี่น้อง <laughs> อ้อยแหงบ่เป็นราคารถผัดแหงมาติด ขึ้นอ้อยเต็มแล้วรถติด กลางสวนเลยจ้า ไปเอิ้นรถเพิ่นมาดึงขึ้นให้พี่น้องจ้า เฮ็ดจังใดจังสิขึ้นโอ๊ย ย่างก็ยากเนาะในป่าอ้อย <laughs> กำลัง เอากันว่าสิดึงแบบใดจังสิขึ้นพะนะจ้า สิไปดึงทางทางหลังพะนะจ้าพี่น้องจ้า สิดึงถอยหลังบ่ บ่แม่น สิดึง สิเอาผานดันดันทางข้างพะนะจ้า เดี๋ยวตามไปดูก่อนเนาะจ้าเนาะเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดจังสิขึ้น <laughs> ใส่อ้อยเต็มแล้วแล้วว่าติดลมแหมจ้านี่ ติดกลางไร่เลยจ้าพี่น้องจ้ามึงดู ว่ามันดินแห้งแล้วก็บ่ทันได้แห้งอยู่จ้าพี่น้อง ก็บ่แห้งก็แห้งก็ว่าแห้งแล้วจ้าแต่ถูกหนัก ถูกรถแก่หนักเนาะจ้าเนาะก็เลยลมพี่น้อง มันสิดันแบบใดก่อน เอาขึ้นง่ายๆเด้อ ดันข้างพอนะจ้าดันข้างที่มันลมแหมจ้า เอาเอาสู้ๆเอาหนึ่งสองสาม แล้วถ้าได้ขึ้นอยู่จ้าพี่น้อง เอาเอาเอา บ่ขึ้น ยังบ่ทันขึ้นอยู่จ้า เฮ็ดจังใดล่ะ อย่าว่าขนอ้อยลงเถอะเนาะพี่น้อง ขนอ้อยลงก็หนัก ก็หนักน้อยจ้าเพราะว่าอ้อยเต็มรถแล้ว ก็บ่ทันได้จมหลายเด้จ้าแต่ก็ บ่ทันได้จมลงหลายเด้พี่น้องแต่หังบ่ขึ้นเนาะ ฟรีเลยแหม่จ้า ใส่อ้อยจะว่าเต็มแล้ว วันนี้สิดึงถอยหลังพะนะจ้า ว่าแม่เถียนยางคู่อ้อยก็เซ่ไปเซ่มาอยู่ พี่น้องอย่าพึ่งเวียนหัวเด้อแม่เถียนยางปลาอ้อยเนาะจ้าเนาะ ย่างป่าอ้อยก็เดินยากยากเดินลำบากพี่น้องจ้า สิดึงถอยหลังบัดนี้ มันคือมันคือลงหลายกว่าเก่าแล้วเนาะ
ก็บ่แต่นี่ขั้นนี่ ขั้นเรา
สิดึงถอยหลัง หาสิบแรงต่อหาสิบแรงดึงกันพี่น้อง อัดขั้นติดกะหาสิบแรงขั้นมาดึงกะหาสิบแรงจ้านี่สิเอากันขึ้นได้บ่นี่ สู้ๆเด้อให้ขึ้นง่ายๆเด้อจ้า กำลังมัดสลิงใส่กันอยู่เนาะจ้าเนาะ มัดสลิงใส่ก้นรถคันนั้นอยู่ ดึงถอยหลังสิขึ้นบ่เนาะเนาะ อ้อยแค่มาเต็มรถแล้วแท้เนาะ
บ่ได้ขนลงแล้ว
เออจะว่าขนลงรถเถอะ <laughs> ขึ้น ขึ้นเต็มแล้วอย่าว่าขนอ้อยลงเถอะเนาะจ้าเนาะโอ้ย หนักหน่อยแล้ว
หมดลงแล้ว
<laughs> แป้งเอ้ยคือขนอ้อยลง <laughs> เต็มแล้วกำลังสิออกให้แล้วพี่น้องจ้ารถมาลมก่อนเนาะจ้าเอ้ยสิว่าขนลงเถอะ ไปออก อาสู้ๆเอาขึ้นเด้อ เดี๋ยวบีบแตรก่อนได้ไหม เอาเอา เอาพร้อมกันเออเอา เอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวมาขึ้น กันแห้งโจมลง บ่ขึ้นเลย เออบ่หยุดเลย แมนมันบ่พร้อมกัน
ก็บ่บอกนี่เนาะ
มันดึงบ่พร้อมกัน บ่ขึ้นจ้าพี่น้องจ้าดึงบ่ขึ้นเลยรถหนักแล้วเนาะจ้าเนาะดินก็ลมลงกว่าเก่า สิได้ขนอ้อยลงอีหลีล่ะจ้าพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ยงานเข้าแล้วจ้าพี่น้องจ้า <laughs> งานเข้างานเข้า ยังย่านติดลมเท่าใดเพิ่นแฮงลมเนาะจ้าเนาะ ดึงเดินหน้าบ่ได้บ่ จั่งใดก็สิขึ้นให้เนาะบาดนี้สิได้ขนอ้อยลงอีหลีจ้าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดเนาะบาด
ฮอดสบายสิล่ะ หลายเติบอยู่เด้อ
ใส่หลายแล้วเนาะ
เป็นดอกเป็น
ออกไปจักเสือแล้ว
มันก็สิใส่หน้านี่ล่ะ
เที่ยวแรกล่ะเลยลมเลยลมจำ <laughs> ใส่เที่ยวแรกลมเลยลมเฉย <laughs> รถติดอยู่กลางไฮ่เลยจ้า ใส่เที่ยวแรกว่าสิเอาไปขาย ติดลมเฉยสิได้ขนอ้อยลงล่ะพี่น้องจ้า ขนขึ้นขนลงอยู่นี่ล่ะจ้า อ้อยแห่งบ่เป็นราคาแห่งทำงานหนักสองเราสามเราเพื่อสิได้ไปขาย เกษตรกรชาวไร่สู้ๆ เออ ค่อยๆเด้อ ขนอ้อยลงอีหลีพี่น้องบ่ขึ้นปะนะ ขนขนล้อรถไว้สักกะไคเนาะ นึกว่ามันจะขึ้น เออได้ขนอ้อยลงอีหลีจ้า ไม่ขึ้นเลยหาสิบแรงต่อหาสิบแรงเอากันบ่ขึ้นเลย ดูพี่น้อง เอาใจช่วยเด้อขอกำลังใจได้เด้อจ้า <laughs> ดูรถก็บ่ได้ล่มปานนั่นได้เนาะจ้าเนาะนี่ ล้อรถ
ว่ามาไถไถบ่ แล้ว
ขนลงแล้วขนลงซอยกัน
เดี๋ยว ต่อไว้
ถ้าเบิ่งขนลงแล้วมันจะขึ้นให้บ่ ขนลงบักหลายเลย
เอ้ยว่าเดี๋ยว ออกก็บ่ได้ไปขายดอกมื้อนี้ครับครับมื้อนี้ล่ะ เอาจะมาขายเก้าร้อยกับแปดร้อย มันแปดเอาบัตร
เอาขนเลยขนเลยสู้ๆนะคะกำลังใจให้เด้อ
แปดร้อยครับ ร้อย
เกษตรกรชาวไร่อ้อยอ้อยแห่งว่าเป็นราคาเป็นแห่งรถมาติดลมเนาะพี่น้อง ตันละเจ็ดร้อย เอาถิ่มลงใส่ก็บ่มีผู้อยากได้ละจ้าอ้อย
นี่มื้ออื่นก็มาเอาดอก เอารถเป่าไปก่อน มันก็สิบ่ลง
แล่นรถเป้าไปใส่
ผมจะว่าจะสอน
<laughs> เป้าไปก่อน <laughs> นึกว่าสิแล่นรถเป้ากลับบ้านเนาะเอาอ้อยลงแล้ว <laughs>
มันก็ลงแบบดีๆเนาะแฟง ว่าตลกขึ้นวะ
อืม
ลงไปก็ไม่ได้ซีเรียสเนี่ยว่าตลกขึ้นวะ
เอาลงเบิดจั่งค่อยสิขึ้นติโอ
ว่าเบิด้หรอ
ย
ดึงกันไป
ขึ้นจนเต็มแล้วเนาะพี่น้องเนาะสิได้เอาลงแปะเบิดพะนะจ้า จั่งค่อยสิขึ้นให้ ปาดปาดมาใส่พลังงานหลายแท้เนาะบาดนี้
ลงมาแฟง
หมูหมูมันขาดจะเอาลงมาไหม
ว่าของไหนมันผู้เทิงแหม มันมาหน่อยเดียวฟันออกเลยเนี่ย
ตาย
เราค่อยเรียกขึ้นเอาตัว
ขนลงขนลงช่วยกันช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันนะคะรถติดลมจ้า คันบ่เอาลงก็ดึงบ่ขึ้นแหมพี่น้อง ดันกันก็บ่ขึ้นแหมจ้า ได้ขนลงจั่งสิได้เอาขึ้นไปขายใหม่ สองรอบสามรอบ ไปขายตันละเจ็ดร้อย <laughs> เป็นตามีกำลังใจเอาขึ้นเอาลงบ่พี่น้องเอ้ยพี่น้องว่า ให้กำลังใจชาวไร่อ้อยแหน่เด้อจ้า ปีนี้ชาวไร่อ้อย <laughs> จักสิเป็นจั่งใดจักสิร่วงหรือสิรอดพี่น้องเอ้ย
ถ้ามันติดแล้วเราเป็นแต่มันก็ ไป ที่นั่นอยู่ ตาย เต็มแล้วเนาะ ผมลกจน
อาจ้าช่วยกันขนนะคะ ขนได้ครึ่งแล้วจ้านี่จักสิขึ้นบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ยนี่ ขนลงแล้วขอให้ขึ้นได้เนาะจ้าเนาะ <laughs> ขนลงแล้วขึ้นบ่ได้ก็บ่ไหวเด้ขนขึ้นอีก บ่ได้ไปขายแล้ว
ผมว่าแต่ว่าหน้าแรงเราก็กดเอาล่ะ
<laughs> คน <laughs> คันบ่ขึ้นเพิ่นว่าปล่อยไว้นี่ล่ะยามมันแล้งจั่งค่อยมากลเอารถพะนะจ้า <laughs> มาขุดเอาพะนะ <laughs> มันเซาลมแล้วจั่งค่อยมาขุดเอารถพะนะจ้า <laughs>
เขาบ้านแล้วบัดนี้
อาสู้ๆเป็นกำลังใจให้เด้
มันจะได้ขุดว่าแรงหน้าแรงอ่ะ
อ
ว่าไฟป่าจะว่าเอาไปก้อนอยู่
เอาลงเอาลงจนแฝเบิดพุ่นเด้พี่น้องจั่งค่อยสิลงได้จั่งค่อยสิขึ้นได้จ้า
ปลูก ไปพร้อมปลูกแล้วแล้วมัน ตัดออก ตัดออก
เอาเอาเป็นกำลังใจให้เด้อ
ปลูกไปไถ
อาบัดนี้สิขึ้นได้บ่พี่น้องอ่ะเอาเลยเตือนแล้วสัญญาณแล้วเอาเอา บ่ขึ้นจ้าบ่ขึ้นเด้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ลงแล้ว
มันลงหลายก็เก่าแล้ว
ขับไปขับเข้าไป ขับล้อรางพี่ไหม
ถอดอันนี้ซะเนาะ ถอดพ่วง
สลิงดึงไว้เตียงขึ้นได้อยู่เด้สลิงดึงว่าไว้พุ่นเอาขึ้นตลกก้อนเป็นไง เอาสลิงเอาสลิงดึงออกไป
ถอดพ่วงมันสิขึ้นบ่
โอ้มันต้องพากับมัน
พยาพรเราบืนแห้งเด้
ถอดพ่วงวะ
ฮะ
ถอดพ่วงวะเอาสลิงดึงไปใส่เอาวะแล้วก็ใส่ใส่เลยปะ ใส่
ไปเนี่ย
ถอดพ่วงถอดว่าเอาลงไป ใส่ก็เอาลงทางเดียว
ขึ้นบ่ได้ดอกพี่น้อง มันลมลงหลายแล้วเนาะจ้าเนาะอ่ะคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนเนาะจ้าเนาะขึ้นบ่ได้เด้อจ้าเด้อเดี๋ยวสิถอดพ่วงเอาไว้ อ้อยลงอีกก่อนเนาะจ้าเนาะ แค่นี้ก็เท่านี้ก่อนจ้าเป็นกำลังใจให้เด้อเด้อพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ